โอ้ อย่างนี้ควายงาม แล้ว
เสียงทุ่งนาทุกวันเลย
ครับ บรรยากาศบ้านนอกครับผม กัน เลย กันเลย ไปรู้เรื่องไหมคุยกันรู้เรื่องไหม เห็นไหมคุยกับไอ้ป้าเลยเหรอ พันไหนเนี่ย <laughs> นี่คนนั้นหรือเปล่า ครับ ให้ดูซ้ายดูขวาคอยดูขวา แต่น้อยแล้ววันนี้เนาะ
โอ้น้อยครับ
ลมหนาวมาแล้วมั้ง
ไม่ใช่ไหมล่ะครับ
<laughs> เนี่ยลมหนาวแล้ว
เขาบอกว่าพายุจะเข้าอีกนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่พี่ช้างมาแล้วลูกพี่ช้างมาแล้วหน่อยเห็นไหม โอ้ช้างช้างชี้ช้างดิ ช้างช้าง แกไปไหนครับ <laughs> ไปดูช้าง จะถ่ายรูปยาย ช้างลูกช้างช้างพลอยพลอยโอ้วันนี้มีสองตัวเลยครับวันนี้ คิดว่าหายไปแล้วเอาสองตัวนะลูกนะ elephant นะ elephant สองตัวเลยครับ โอ้ตัวนู้นงายาวครับผมตัวนี้ลูกนะตัวนี้ลูก ถุงเงินนะถุงเงินน่ะถุงเงินคิดว่าถุงเงินไม่อยู่แล้วคิดว่าไปเชียงใหม่แล้ว เนาะถุงเงิน ถุงเงิน ผมจอดดูช้างครับผมช้าง น้ำนะลูกเนาะน้ำบ้านเรามีน้ำเด้อน้ำนั่นนะนะช้าง นี่ช้างครับผม จอดดูช้างกัน ที่บ้านมีช้างนะครับเนี่ยดูช้างทุกวันเลย โอ้เป็ด เบ็ดกี่หลังครับ
เบ็ด50
โอ้ 50ปลาช่อนนะ
แค่นั้นแหละ เอาปลาช่อน
อ๋ออันนี้เหยื่อ
เหยื่อปลาหมอ
ปลาหมอโอ้เต็มเลย ปลาหมอเอาไปปลาช่อนเนาะ <laughs> ครับผม
ปลาช่อนแหละ กลางคืนก็ใส่เขียดเอา ใส่เขียดแล้วมันติดดีมันกิน
<laughs> อ๋อ
บางคนได้เกือบ10 โล
โอ้
มีปลาช่อนตัวใหญ่
ครับ
เจ๊เอ๋บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้ว ปักเบ็ดครับผมปักเบ็ด ดูเบ็ดครับผมเบ็ดปลาช่อนเนาะเหยื่อปลาหมอครับผม เบ็ดไหมครับเบ็ดไหมครับบรรยากาศบ้านนอกครับผมเบ็ดใส่เบ็ดครับผม เองปลาจอบคุณยายทำปลาจอบ
จ้าเอ
<laughs> ดูงัวออกมาดูงัวครับ โอ้จะเป็นเยอะเนาะจะเป็นกระมังเลย
ปลามันเยอะ
ปลาเยอะปีนี้เนาะน้ำดี โอ้ ปลาจริงๆนี่ใส่เสร็จแล้วถังนี้เต็มยังฮะยัง
ทางนี้พอแล้ว อันนั้นมันเป็นปลาซิวอันนี้มันเป็นปลากระดี
อ๋อปลาซิว อ๋อแยกปลา
แยกปลาค่ะ
อ๋อ บรรยากาศครับผมบรรยากาศทุ่งนามีกระบือกระบายบัฟฟาโลผมกับน้องพลอยเมื่อกี้ก็ไปดูประจำของยายมา ปลาครับผมปลาเต็มเลยครับปลาเต็มเลยเห็นไหมปลาเต็มเลยฮะ โอ้ ผมกำลังยกกันเลย ได้ไหมเนาะ มึงไปไหนครับ ไปดูปลาบ่
ทำอะไร
<laughs> เดี๋ยวตามไหมครับเดี๋ยวตามไปดู บรรยากาศบ้านนอกครับผมบรรยากาศบ้านนอกกับน้องพลอย แล้วมาสองตัวพลอยพลอย วิ่งตามเลยไม่ต้องวิ่งตามเลยไม่เอาไปเลี้ยงหรอก นี่แหละมีคนเอามาปล่อยครับผม มาปล่อยนะตรงนี้เนาะอาทิตย์ที่แล้ว7 ตัวเหลืออีก2 ตัวครับผม น่าจะมีคนเอาไปเลี้ยงครับผม เหลืออีก2 ตัวนะครับผมเหลืออีก2 ตัว มันก็อยากให้ไปเลี้ยงเนาะที่บ้านเยอะแล้วที่บ้านเลี้ยงไม่ไหวแล้ว เนาะน้องพลอยเนาะ น้องพลอยมองชี้หมา มันก็วิ่งตามครับผมหมาวิ่งตามโอ้ย นี่มันวิ่งตามมาหน่อยน่ะ มันอยากไปอยู่ด้วย โอ้มันวิ่งตามน้องพลอยมาหน่อยน่ะ ไม่เอาโอ้ยนอนอ ยังไม่ไหวแล้วที่บ้านก็เยอะแล้วน้องพลอยเนาะ น้องพลอยมาดูนาผมนานี่ก็ โอ้ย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 ใครจะเอาไปเลี้ยงเอาไปเด้อ2 ตัวเหลือ2 ตัวเนี่ย น้องพลอย แมวป่ามันอยู่ป่านะลุงแมวลุงมาจับปลาครับผมแมวจับปลา แมวมาจับปลาจริงฮะกลางทุ่งนาเลยนะฮะ แมวมาดูปลา แมวนานะแมวป่าเนาะลุงเอามาเลี้ยงมันก็จะหากิน ตามทุ่งนาผม แมว แมวน้องพลอยน้องพลอยอยากดูแมว cat cat ลูก cat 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 เจ้า cat ดำผมวิ่งตามมาอีกอ่ะดูมันดูมันอ่ะอันนี้ก็แมวนี่ก็หมา โอ้หมาวิ่งตาม มันวิ่งตามมาเป็นกิโลอ่ะ สุดยอดมันอ่ะโอ้ หมุนน้องพลอยน้ำหมุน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 โอ้ น้ำหมุนนะครับผมมัมเป็นเกลียวเลยครับเป็นเกลียวเลยครับสวยไหมฮะสวยไหมสวยไหม บรรยากาศท้องทุ่งครับผม ข้าวออกรวงแล้วเด้อ นี่น้ำหมุน แวบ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 นู่นนะ มันอยากไปอยู่ด้วยนู่นน่ะมันยืนนู่นน่ะมันวิ่งตามมาเป็นกิโลอ่ะเราจอดมันก็วิ่งวิ่งตามวิ่งตาม มันวิ่งมาอีกแล้วนั่นน่ะ มันวิ่งมาสองตัวมันเหลืออยู่สองตัวผมเข้ามาปล่อย7ตัวเนาะอาทิตย์ที่แล้วมาเจอกับน้องพลอยอ่ะ อาทิตย์นั้นอาทิตย์ก่อน บรรยากาศท้องทุ่ง นี่มันตามมาอีกครับผม โง่ไม่เอาแล้วที่บ้านเยอะแล้วไอ้ขาว ที่บ้านเลี้ยงมาเยอะได้แล้ว สงสารก็สงสารอยู่หรอก เลี้ยงไม่หวัดไม่ไหวแล้ว จากอยากไปด้วยอยากมาอยู่ด้วยเห็นไหมวิ่งจากโน้น มันวิ่งตามมาเป็นกิโลผมก็จอดถ่ายรูปไปเรื่อยถ่ายรูปไปเรื่อยมันก็วิ่งตามไปเรื่อยอ่ะ มันอยากไปอยู่ด้วยเนาะ มันถอยหลังแล้วไปไม่ได้เจอน้ำ เจอน้ำ <laughs> น้ำวนครับน้ำวนกลางทุ่งนา แต่มันนั่งรอผมขับรถมาฝั่งนี้เนาะ รถมอเตอร์ไซค์ดับเลย น้ำมันสูง ลุงก็ไม่กล้ามากับหมาอยู่กับลุงอ่ะมันอยากตามมาอยู่ด้วยอ่ะมันเจอน้ำมาข้ามมาไม่ได้ ดับเลย เครื่องดับเลยครับผม โอ้จูงข้ามเลยครับผมลุงต้องจูงข้ามอ่ะฝนมาแล้วลูกใส่เบ็ดครับลุงไปใส่เบ็ดไปแล้ว
ใช่
<laughs> พาไปดูนาเนาะ